แล้วก็ เอาแบตใส่เลย ฮะ แบตก็เอาแบตไอ เอาแบตที่อยู่ข้างรถนั่นแหละ เอาไปให้ช่างเขาชาร์จไว้ก่อน ไปให้ร้าน FB อ่ะ
ทักทายพี่น้องครับผม
กับลูกดำอ่ะเอาไปสองลูก
คลิปนี้ก็ มาลุ้นครับลุ้นแทนน้องสายันนะ เดี๋ยวมาถามเสี่ยตินว่า เป็นไงบ้างครับคุณปู่นี่จะได้เช่าไหม น้องสายันได้เช่าไหมครับนี่
เช่าครับเช่า
เช่าป่ะ
ครับ
โอ้ตอนนี้ทำอะไร
ผมไปวัดดูแล้วขึ้นได้อยู่
พอดีเลยนะ
น่าจะพอดีนะขึ้นได้อยู่
โอ้แจ๋วเลยครับพี่น้อง
เดี๋ยวจะเอาไปติดบันไดให้
อ๋อตัวนี้ยังไม่ได้ติดบันไดป่ะครับ
ยังครับ
อ๋อ
บันไดถอดเอาไว้อยู่
ครับ
เดี๋ยวบันไดใส่
จะเอามาวันไหนครับนี่
น่าจะ มะรืนมั้ง
มะรืน
ครับเดี๋ยว
มะรืนคือพรุ่งนี้บ่
เดินระบบเดินอะไรเรียบร้อยก่อน
มะรืนคือพรุ่งนี้บ่
ไม่ใช่พรุ่งนี้ก็มะรืน
พรุ่งนี้อีกวัน อ๋อ
เฮ้ยพรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้อะไรนะ
พรุ่งนี้วันที่5ประมาณวันที่6
พรุ่งนี้ไม่ใช่มะรืน
อ๋อ <laughs>
พรุ่งนี้ก็คือพรุ่งนี้
โอ้หยับเลย <laughs> โอ้
มือลืนนี่คือมือลืน
ผมไม่เก่งภาษาไทยนะนี่ ผมเป็นคนสุรินทร์ <laughs> โอ้โซขาดีแล้วนั่น
เป็นไร
คุณปู่ครับจะได้มาอยู่กับ น้องให้น้องสายันเช่านะ
น้องสายันเช่า
น้องสายัน หรือว่าซอยเจริญพัฒนาครับผม
โสเจริญพัฒนาเนาะ
<laughs> ซอยเจริญพัฒนา
โอ้ดูโซ่
วู้
ดึงยังไงก็มาขาอย่างนี้นะ
โอ้นี่ขาดไว้นะนี่ เขาว่าขาดไว้ดิ
บอก
ครับ ทนร้อยโซนี่ เนี่ย เขาว่าดึงมาหวานว่าขาด
บอก
ไม่ทนเลย โอ้แต่มันใหญ่มากนะนี่
ใหญ่แต่ไม่ทน
อืม
มันโกะมันโกะ
เอาหางมันเป็นยังไงครับเจ้าคุณปู่นี่
ฮะ
หางมันอะ
หางมันก็เป็นพับสองแหละ ลงมา
อ๋อติดตั้งไว้หมดแล้วใช่ไหมครับ
หางมันก็เป็นชุดของมันเลย
ครับ
ก็ถอดสลักออกก็เอาออกเลย แล้วก็แค่เอาไปใส่ปุ๊บเสียบสลักสองสลัก
อ๋อ ครับ
ก็ใส่ได้เลยแล้วก็เสียบสลักกระบอกไฮดรอลิก
อ๋อ
แค่นั้นแหละ
พร้อมเลย
พร้อมเลย
นี่แจ๋ว
ใช้ได้เลย
ให้ใครยกให้แล้วครับที่นั่นนะ
แมคโครครับ
ไมโคร
ครับเอาแมคโครยก
จานชูทำงานไหมครับวันนี้
เดี๋ยวให้เราน้อยไปยกจานชูล็อกคลองอยู่
อ๋อ จานชูอยู่กับคลองนะนี่
จานชูตอนนี้ช่วงนี้หากินกับคลอง
หากินกับคลองครับ <laughs> หากินได้ยาวนะหากินกับคลองนี่
<laughs>
คลองมันยาวครับ วันนี้ผมก็โทรไปถามน้องนั่นแหละน้องบอกว่าไม่ได้เกี่ยวนะครับวันนี้แต่น้องเช็ครถอยู่เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวแวะไปหาครับ น้องว่ากำลังทำไม่รู้ทำอะไรนะโทรไปเมื่อกี้ว่าทำอะไรหรอกเมื่อกี้ เดี๋ยวแวะไป ติดตามให้ครับผม ขอบคุณ FC ที่ติดตามน้องสายันเดี๋ยวนะตู้แอร์
ไปดูตู้เอเนาะวันนี้ ไปดูปานเจริญหน่อย
อ๋อปานเจริญเมื่อวานนะ โอ้เมื่อวานได้คลิปเด็ดครับชนตอดังตู้มเลย
มงคลลงแล้ววะ
ลงคลิปแมคโครครับ
ฮะ
ลงคลิปแมคโครมา ตอนแมคโครเข้าอะ
ไม่ชนตอเมื่อวานอ่ะ
อ๋อลงแล้วครับ คนละมุมเลยเนาะ
ฮะ
เสี่ยตินอยู่มุมข้างรถ ผมอยู่มุม
โอ้ถ้าเห็นมุมหน้าเนาะ
เนาะ
จะเลยตึม
ตุ้ม ใส่พานร้องเลย
คนขับควันเสียเลยเนาะ
<laughs> เสียมองเลยครับ ไป
ไปดูเขาไปทางไหน
อ้าวพี่เอ็กมารถอะไรครับนี่
ขับรถมาให้เท่าแก่
อ๋อ วันนี้เสี่ยเอ็กมากับเสี่ยตินนะส่วนผมก็นี่ครับ สองล้อคู่ใจ <laughs> สองล้อคู่ใจครับถึงไหนถึงกันนะพี่น้องบ้านกรวดเราลุยมาแล้วนะครับสองล้อเนี่ย <laughs> อุ้ยมากัดหรือเปล่าเนี่ย อ๋อ เจ้าจะมองบ่หนู จม <laughs> โอ้
ไม่ไหนต่อเรา
<laughs> ไปไหนต่อครับเนี่ย
จักเลย
จากอ๋อแล้วแต่ถ้าแกบอก
เราแต่จะเก
ถ้าแกว่าจะพาไปดูปานเจริญ
ไปปะ ไป
ไปแล้วผมยังไม่ได้ดูถ่ายปานเกี่ยวเลย
ฟางผมก็ยังไง
นั่นแหละเมื่อวานเกี่ยวได้นิดเดียวก็ชนโตก็นั่นแหละแค่นั้นแหละ
ผมดูแต่กอ
เอาไว้บำพุง
ครับผม
จำขายไงกรอยติด
บาท เมียนตราปรับของเนอ
รถผมโตได้รถประมาณตกแล้วมาถูก
บาทนี่โนรถรานี่
นี่มาโน่นรถกูตาเลย
อ๋อ
โยกูตา
โอ้เนี่ย ถ้าแกคูปตานี่นะ
บาท
เมียนทาเมียนปอเจริญปีขั้นเลย
บาทมูเอสเอที่มาถูกปรับประมู
จอโนเวียนล่ะ
จอนกเซงหน่อยจอนกเซงเซน
อ๋อจอนกเซงสั้น
บาท
โอ้ถ้าแกมีรถเกี่ยว4 คันนั่นนี่
แต่โยมูปีน้องอุบลติดปี
วู้
แต่มุ้ย
โอ้ให้ตายสิ
แต่ยังไงแต่มาโทรปรับ
ครับผมครับผม รถลิกโทรปรับฟังเนอะ ก็มาอัปเดตครับพี่น้องคลิปนี้ก็มาอัปเดต เรื่องติดตามเทรลเลอร์ให้น้องนะครับน้องสายันนะ ก็ได้ฟังจากปากเสี่ยตินแล้วครับว่าเอามาให้น้องเช่านะครับ ฤดูกาลหนึ่ง ก็ต้องรอติดตามตอนต่อไปครับว่าเช่ายังไง เอาเขาเช่านี่ก็คือเช่า น้องขับเองอะไรเองเลยใช่ไหมครับ
ก็ให้เขาขับเองแหละเช่าเนาะ
อ๋อ
มันไม่มีคนมาขับให้หรอก
น้ำมันเติมเองซ่อมแล้วถ้ารถ มันมีอาการเสียอะไรตรงไหนก็ให้น้อง
เพราะเขาดูแลเอง
อ๋อ คิดค่าเช่าเป็นฤดูเลยเนาะ
รถมันไม่เสียอะไรหรอก อืม
โอ้รถคุณปู่ก็
แต่คุณปู่ก็ดีนะมีเกียร์สโลว์ด้วยเนาะสบาย
สุดยอดอะ เบรกนี่ลากล้ออะไรแล้ว <laughs> เบรกหัวทิ่ม
อยู่กึกอะ
อะ
เดี๋ยว ไปทางไหนต่อ
โอ้
โอ้มาด้วยวันนั้น ไทยบอยเจริญปานเจริญมานี่แหละ
โอ้เสี่ยตี
หมอเกี่ยวข้าวอะไร
เสบียงมีทุกอย่างเลยเนาะนี่
กินน้ำกินน้ำกินหยังก่อน
กลับมาจากนู่นวันไหน
โอ้น้ำก็มีด้วยนี่
สระแก้วอ่ะ
โอ้โห
นี่
ก็วันนั้นผมก็ถ่ายทั้งวันกลับมาถึง
คนเดียวเลย
ใช่
เอาจนไปหอดโกดังเขาเนาะ
ไปโบกถึงทางนู่นแล้ว
บอ โอ้ย
แล้วก็กลับมาก็มาพักวันหนึ่ง พักบ้านแถวนี้
ไปทางไหนต่อบัดนี้
ไปเรื่อย
วันนี้ก็ว่าจะอยู่แถวกระสังเลยไปบ้านน้องตะเสก
ทำอะไร
บอกปานเจริญมา3-4 คันอยู่แล้ว
โอ้
กองทัพก็เลยว่าจะไปดูสัก
ปานเจริญ ต้องไหนบ้านตรงเสก
บ้านน้องตะเสกน้องตะเสกน้องแขม พิวุฒกับ ปาตุงเขาก็จะไป บ้านเกต
บ้านเกตไหน
บอยอะ
ใกล้กันนั่นแหละติดกันนั่นแหละ
ไปทำอะไรดูบอย
ไปดูรถ
ศิวิระ
ใช่
อ๋อ
ดูบอย
บอยเจริญ ไป
แต่ถ้าเจอช็อตเด็ดผมจะโทรหา เดี๋ยวไปดูนี่
ไปสิพ่อก่อนไผกระโทษกันนะเด้อ
<laughs>
พี่อ่างเอาเด้อ
พออ่านนี่แหละเพราะว่าเช็คอินให้อยู่นี่ล่ะ
เออ
เพราะว่าเช็คอินพิกัดให้เลยแหละ
เอาเมื่อวานเสียบอยเราก็ได้
เอาเลยเด้อวันนี้
เราได้มาดิเสียบอย
เสียบอยมากับเสียบอย วันนี้ให้เขาดูแมคโครอยู่นู่น
อ๋อ
ทำงานอยู่นู่น
แล้วผมก็ทำงานอยู่นั่น
ครับ
พี่ก็มา เก็บช็อตเด็ดอยู่นี่
อืม
คุ้มแล้วหมู่บ้านค่ะ
ตามไปครบไปไม่รู้
ฮะ
คุ้มแล้วมาหมู่บ้าน
กี่ช็อต
เมื่อวานคุมอยู่ได้ชนโต
อย่าชนต่อ
คลิปหนึ่งตึ้ม ปานเจริญตู้เอ
ชนต่อเต็มๆเลยนะ
เต็มเลย เพิ่งไปได้หน้าเดียวเองตุ๊บเลย เมื่อวาน
ไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไป ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เดี๋ยวโทรหากันใหม่
ครับ
แต่ละรถ
เจอช็อตเด็ดบอกกันด้วย
แยกย้ายแล้วพี่น้อง บรรดายูทูบเบอร์ครับตอนนี้ก็แยกย้ายไปคนละเส้นคนละทางแล้ว ตรงไหนเด็ดก็ คอยติดตามกันครับผม ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมยังไงก็ช่วยฝาก กดแชร์กดไลค์
ครับกดไลค์กดแชร์ด้วย
นะฮะ <laughs> โอ้ แซมวิ่งไปแล้ว
ไปทางไหนไปทางไหน
ไปกินลาบพี่
เยี่ย
ฮะ ลาบ ลาบ โอ้
ด้วย เฮ้ย
ไปไป กินลาบตัวไหน
<laughs> โอ้ อะเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ